สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนนะคะกับในรายการพาไปดูหูวิฮูค่ะ
หูวิฮู วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหินค่ะ เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันที่
ตลาดซิเคด้าและก็ตลาดโต้รุ่งค่ะสองตลาดนี้นะคะเป็นตลาดยามเย็นนะคะที่คุณผู้ชมนะคะจะต้องไปดูแล้วก็ตะตะอึ้งตะลึงแน่นอนค่ะว่าในตลาดนั้นมีอะไรกันบ้างแต่ส่วนตอนนี้นะคะเราสองคนขอตัวไปเดินเล่นชายหาดก่อนค่ะ
และนี่นะคะเราอยู่กันที่
ตลาดซิเคด้าค่ะหรือเรียกอีกอย่างนึงว่าตลาดจักจั่นนะคะเราเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่านะคะว่าจะมีถนนหรือโซนอะไรบ้างเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ตามมาค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือโซนอาหารอ่าเรียกว่า Art of Inn นะคะเป็นร้านอาหารนะคะที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะมารับประทานอาหารกันที่นี่ค่ะ
ค่ะ มีอาหารด้วยกันทั้งสี่ภาคนะคะ นั่นคือภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ และภาคอีสาน เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของอาหารกันค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือโซน Art La Mode ค่ะเป็นงาน handmade ค่ะ
อาทิเช่นเสื้อ
ค่ะเหมาะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชอบความเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใครนะคะที่นี่นะคะเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะว่า accessory นั้นมีอะไรบ้างเข้าไปดูกันเลยค่ะค่ะและนี่นะคะก็คือ Art Indoor ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาห้ามถ่ายภาพค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วนี่คือโซนสุดท้ายแล้วนะคะ คือโซน Art of Act ค่ะ ที่ไว้แสดงศิลปะการแสดงต่างๆนะคะ
ค่ะพอจบโซนนี้นะคะเราสองคนก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปตะลอนทัวร์นะคะที่ตลาดโต้รุ่งกันต่อนะคะไปชมกันเลยค่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปตลาดโต้รุ่งกันค่ะ ตลาดโต้รุ่งนะคะ เป็นที่นิยมอันดับสองเลยนะคะ ของอำเภอหัวหินนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วคุณผู้ชมก็ไปดูหน้าตากันเลยนะคะ ว่าตลาดโต้รุ่งนั้นจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
นี่ได้แล้วค่ะ โรตีไข่ เดี๋ยวมาชิม
เรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ ร้อนด้วย อืม
อร่อย
อร่อยค่ะ ถ้าบอกแม่อร่อยเดี๋ยวจะโดนเตาหลิวนะคะ
และนี่ค่ะได้แล้วสองหน้าช็อกโกแลต อันนี้เละหน่อย กินไปแล้ว
ถูกอ่ะลองชิมดู อืม อร่อยเหมือนกัน คือมันมันกรอบๆหวานๆนะคะ แล้วก็มีรสของนมแล้วก็มีรสของช็อกโกแลตปะปนกันด้วย อร่อยค่ะ มาลองชิม
แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของเราสองคนแล้ว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เที่ยวทริปที่หัวหินนะคะ เราเจอกันใหม่กับเราสองคนนะคะ ในรายการพาตะลุยหัวบี้ฮูนะคะ ในทริปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ